โคตรพี่มหากาพย์ต่อให้ก่อนเลย3ทางเดี๋ยวพี่ดันกลางและจบเลย
และเกมนี้คุณจะพบกับความสามัคคีที่แทบจะยุมหัวกันตายในทีมของผม
และสำหรับใครต้องการจะเติมเกมก็นี่เลยเพจพ่อมด Clever Pay สะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพราะใช้แค่ Open ID เท่านั้น จิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่าง ถูกกว่าเติมเองแบบ 100% แถมเปิด 24 ชั่วโมงเลยนะแต่ผมจำไม่ผิดนี่มีเจยุ้ยเติมเกมด้วยนะ
อีเจยุ้ยเติมเกมไม่ต้องไปเติม200,000บวกประตูห้องขี้ได้มาแค่2ปอง
นี่แกลกนี่แกลกตามมาเร็วรู้สึกว่ามันจะเกิดอะไร
ไม่ไป
นี่เปลี่ยน
ขึ้นตรงกลางนั่นน่ะมาแล้วจ้าจะไปไหนแล้วเพราะช้างน้อยก้านกล้วยจ้าจ้าบางครั้งก็เยอะเกินไปนะ
นี่เปลี่ยน เปลี่ยน ไปละซาซาเกยอ ซาซา
กี่ตัววะ
เกยอ
1 2 3 4อุ้ยนับได้8บาทาแบบนี้
นี่เปลี่ยนโอ๊ยเปลี่ยนแตก
48 เฮ้ยโทษที เดินชนไอ้นี่เลเตอร์ไม่รอดแน่เดี๋ยวไม่ใช่ 4
และเอกมาแล้วเฮ้ยดิจิตอล
ยะ
แล้วแบบนี้เหมือน
ดิจิตอล ดิจิตอล
หลับค่ะโอ๊ย
5
ดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล
โอ๊ย โอ๊ยหลับยา
เฮ้ยมาเลยดิจิตอลพวกคุณบังอาจทำเพื่อนผมขนาด
นี้ดึงลมข่มขวัญศัตรู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ฟอร์เรนนายไม่คิดจะกลับเลนหรือไงอ่ะโหดูเพื่อน
เฮ้ยดิจิตอล
โอ๊ยน่ากลัวเกินกูแตกละ
เราสิไม่นะแกล้ ง
ไปละจ้า
ถ้าไม่มีนายแล้วเราจะอยู่อย่างไรแต่ก็ช่างเถอะในเมื่อฝ่ายศัตรูมีกันทั้ง3 คน
ไป ละ ให้เปลี่ยน
ดีนะไม่เหงาดี
เปลี่ยน
ว่าไงทุกคนสนใจที่จะคุยกับลาวิวเป็นเพื่อนหรือเปล่าอุ้ย
เอามาเปลี่ยน โอ๊ยรำคาญเด้
เข้ามาถึงในป้อมเลยเหรอเฮ้ยสงสัยอยากเป็นเพื่อนกับลาวิวมากๆแบบนี้ก็จัดให้
โอ๊ย โอ๊ยเปลี่ยน เปลี่ยน
เข้าเลยรอเลี้ยวอุ้ย
ดิจิตอลบายภูเฮ้ยดิจิตอลดิจิตอล
ฟอร์เรน ใจเย็นสิเพื่อน หนีนะนี่ลอเลี้ยวคิดเหมือนกันไหมเพื่อนเยอะๆแบบเนี้ยไม่เหงาดีเนาะ
อ๋อ
จริงค่ะไม่เหงาจริงแต่เขาจะเหลากระบาลคุณพี่เอานะคะ ว่าแต่เดี๋ยวก่อนนะแกล็กคือโรมฝ่ายตรงข้ามเป็นช้างเนี่ยแล้วนายจะ
เอาว่า ไม่แคร์เว้ย เฮ้ย
เรียกว่าไงจะดึงจะดูดติดไหมน่ะ
เปลี่ยน ดูดวิญญาณเปลี่ยนละ
นั่นไงกะไว้แล้วเชียวหนีก่อนเลยเพื่อนยากไม่น่าจะรอดแล้วแต่เดี๋ยวลำยันบอกไม่ง้อใครค่ะรอเลี้ยวเข้าไปถึงในป้อมเขาเลยเหรอ
เปลี่ยน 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 เอ๊ะนั่นใครเฮ้ย ซาซาเกยอ
ไว้ตายแล้วครับสักปากคำด้วยปลาดุกคลองเต
ซาซา เกยอ
ยลาวิวไม่เกี่ยวแค่มากินซอยจูแถวนี้เท่านั้นน่ะ
ลาวิวเลียนน้อยกลับบ้านไปเลยได้เวลาของกีฬากินจับช้าง จับเป็นที่เสียบใช่เนาะโอ้ยต้องจับช้างจับเดียวเป็นที่เสียบโอ้ยโอ้ยกูแจก
ก็ฐานทัพด้านล่างมันแตกอะเนี่ยฟอร์เรนขอหลบภัยมาอยู่ด้านบนหน่อยได้ไหมเนี่ยโอ้ยคนสนิท
เฮ้ยว่าไงพ่อหนุ่มเห็นดิจิตอล ดิจิตอล ดิจิตอล
เอ้ย
ทักกันแรงโอ้ยแกล้งแบบเนี้ยต้องเอาคืน
ตอนนี้ไปละ
ดึงวิญญาณ
แล้วป่ะสวยเพื่อนดูสวยแบบนั้นแหละ
ดูดวิญญาณ
หวานเจี๊ยบ
ขนาดผมจะไปแล้วแต่เขายังฉุดล้างผมไม่อยู่คิดดูว่าผมหล่อขนาดไหน
นี่ฟอเรนเขาฉุดหลังมึงมาฆ่าไว้เพื่อน
และในเมื่อฟอร์เรนตายไปแล้วก็ได้เวลา
อะไรไม่รู้สึกแปลกๆ
ไว้
ตีเดี๋ยวนั่นใคร
ไว้ไว้ เกลียด
นั่นใครโอ้
สมน้ำหน้าว่ะ
เอาละมูเฮาได้เวลาเตรียมตัวสวนเลยจ้าว่าไงจ้าช้างตีป้อมเขาแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะ
เปลี่ยน เปลี่ยนโอ๊ย วิช้างเพ่น เปลี่ยน
คำว่าเลยยังดัดลิ้นนะคิดดูว่าลิ้นดีขนาดไหน
เปลี่ยน เปลี่ยน
<laughs> และต่อไปจะเป็นใครก็ด่าหน้ากันเข้ามาได้เลยเพราะฉันไม่ทั้งรอเรียวและก็แกลกยังไงล่ะจ้ายืนล็อกแบบนี้ก็ซิ่วไปสิจ้
หวัดดีจ้า ล็อกเลย
สวัสดีครับผมชื่อแกล็กเชิญมาตรงนี้หน่อยครับ
า อุ๊ยเชิญมาได้สวยเลยแกลกนั่นแหละเรียบร้อยคราวเนี้ยป้อมแตกแน่นอน
โอ้โหก็จะฉุดรั้งกันดีเกินขนาดแฟนดิฉันไม่เคยง้อฉันเลยสักครั้งอะพูดแล้วก็น้อยใจ
แหมเจ๊ก็เจเล่นงอนแล้วไปนอนเป็นพันปีอะเขาจะอยู่งอไหมล่ะเขาเดี้ยงไปตั้งนานแล้วเจ๊
อุ้มแหมเทลก็ว่าอยู่ว่าเป็นกองปุ๋ยอะไรข้างๆที่นอนอ๋อที่แท้ผัวดีเจเองเหรอ
นี่ขอพูดอะไรในฐานะลาวิวหน่อยนะคือสถานการณ์ตอนนี้มันจะย่ำแย่ไปถึงไหนเนี่ย
ช่วยแกลกด้วย
score kill อาจจะห่างไม่เยอะมากแต่ฝ่ายตรงข้ามเน้นป้อมอย่างเดียวเลยแบบนี้มันขี้โกงนี่นา
คนจริงเขาตีป้อมมาอยู่เนอะ
โหยพวกพี่ก็จะคนจริงเกินนี่เล่นเหล่าบ้านผมเหลือป้อมแค่หย่อมมือแล้วนะเนี่ยมีอะไรน่าเกลียดกว่านี้อีกปะ
ฮะอะไรนะต้องการอะไรน่าเกลียดน่าเกลียดกว่านี้อีกใช่ไหมอเลเตอร์จัดดิ
ว่าก็แต่เข้าใจแล้วจ้าเดินเข้าป้อมแล้วก็ล็อกนะคร
เดี๋ยว
สวย
เดี๋ยว
ับ
แบบนั้นแหละอเลเตอร์ดีฟิกเกอร์ดิจิตอลนี่เป็นไงน่าเกลียดพอไหม
โอเคเข้าใจแล้วแหละว่าพวกพี่เขาคนจริงเกินแต่ตอนนี้เหลือแค่2ป้อมสุดท้ายนะเนี่ยได้โปรดอย่ายุ่งกับป้อมผมทีได้ไหม
เนี่ยดิจิตอล
เหลือป้อมสุดท้ายแล้วจ้า
ดิจิตอลเดนเบอร์ดิจิตอล
โอ้ทั้งฟอร์เรนทั้งอ้อยไปกินอะไรมากัน
เนี่ย
ไปแล้วเว้ย
เนี่ยพวกพี่ใจเย็นๆสิจ้าให้น้องลาวิวได้ยิงบ้างเฮ้ยขอกลับเติมเลือดก่อนนะเพื่อนช่วยค้ำไว้ให้ที
เปลี่ยน เปลี่ยน นี่ลาวิวมีข่าวดีกับข่าวร้ายจะฟังข่าวไหนก่อนวะ
งั้นขอเป็นข่าวร้ายก่อนแล้วกัน
ป้อมเราแตก3 ทางแล้วเพื่อน
โอ้โหแล้วมันจะมีข่าวดีอะไรอีกล่ะเนี่ย
ข่าวดีคือช่องจ่างูใกล้จะ200,000 ซับแล้วนะ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีจริงแหละแต่ไม่พร้อมที่จะใส่ชุดซิสเตอร์ยังไงก็ไม่รู้สิ <laughs> พูดแล้วก็เขินตัวเอง
เอานะคนเรามันต้องยอมเสียอะไรบางอย่างเพื่อซื้ออาหารให้แมวบ้างสิวะ
แล้วเราจะเอายังไงต่อล่ะเราแตก3ทางแล้วนะเปอร์เซ็นต์ชนะค่อนข้างที่จะน้อยแต่
ก็เปิดเลยค่ะ
รอเลี้ยวเลยเหรอแบบนี้ก็ต้อง
เหลาอย่างเดียว
ดิจิตอล
ตามสิจ้ายิงฟรีอีสปอร์ตเลยจ้าปิ้ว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 แตก2แล้วจ้า
ดิจิตอลเว้ย ดิจิตอลโอ้ เนี่ย
ถอย
ช่วยด้วยผมสู้ว้า
ขอเชิญมาตรงนี้หน่อยครับ
ว สวยเลยแกลกแบบนั้นแหละ
เอาแล้วไงแล้วเราจะชนะยังไงคราวเนี้ย
ไม่ต้องห่วงทาร่ามีแกลกอยู่เดี๋ยวแกลกเคลียร์คลิปให้
ก็นั่นแหละที่เป็นห่วงแล้วประเด็นคือแกลกเคลียร์ creep ไงมันไม่ใช่ creep ธรรมดามันเป็น creep dark แถมก็ยังมี super creep อีกโอ้โหตัวใหญ่กว่าเธออีกมั้งน่ะ
ไม่ต้องห่วงแกลกไหวนี่แกลกดูดวิญญาณดูดคลิปโชว์นะ
ไม่เปลี่ยน โอ๊ยเปลี่ยน เปลี่ยนไปละเปลี่ยน
ไงกันได้ทาร่าเชื่อใจแกลก
มันจะได้สักกี่รอบเชียวเพราะเราแตก3ทางแล้วมันเหมือนตีเปอร์เซ็นต์เราแพ้ไปประมาณ90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วอะ
โอ้ยเรื่องอนาคตเราอย่าเพิ่งไปตัดสินใจเลยแกลก
ขอถามคำหนึ่งได้ไหมแล้วทำไมเราถึงมาอยู่สภาพนี้ได้อะ
ก็น่าจะเพราะฟาร์มอะที่เล่นไม่ได้อะ
เดี๋ยวไม่น่าจะใช้คีลาและน่าจะเป็นที่แกลกมากกว่าเล่นไม่ดูเลยปฏิโท มากงมาแกลกอะไรน่าจะเป็นที่เหม็นมากกว่าเข้าไป15อะไรแบบนี้ตลอดเลย
บ้าน่ะน่าจะเป็นที่ carry มากกว่าที่ยิงใครไม่ยักกระตายเลยอะ
นี่ มันใช่เวลาที่เราต้องมาเถียงกันแบบนี้ไหมอ่ะ
เออ
มันใช่เวลาที่เราต้องมาหาคนผิดอะไรไหมทั้งที่เราก็ลงเรือลำเดียวกันแล้วอ่ะ แทนที่จะเอาเวลามาทำอะไรไร้สาระแบบนี้ เรามาฟังหมอรำดีกว่าจ้า
ว่าและสมที่เป็นมึงเลยลาวิว
เรื่องแพ้ชนะเอาไว้ที่หลังตอนนี้เรามาม่วนก่อนเลยจ้า
ดึงวิญญาณ ดูดวิญญาณ
ยังไงเราก็ไม่มีอะไรให้เสียอยู่แล้วไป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 
แหลน
ดิจิตอล
โย่แบบนั้นแหละแกล้งก็สวยแบบนั้นแหละทุกคนละสวยตีขี้ตีคนละสวยจะได้ทำยังไงแล้วมันก็สวยอ่ะ
แหลน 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 ซาซากะยอ
วู้สุดยอดเลยหมูเฮาอ่ะ
ซาซา กะยอ
มันนี่ดูดวิญญาณ
สวยจริงจริงๆแล้วแล้วนี่ไงเหลือตัวเดียวเอามันเอานั่นแหละเอาต่อมันมาไง
มัน
เอามา
ดิจิตอล
เอ้ยจะเอามันก็ต้องเอาให้สุดเพื่อนจะใส่มันก็ต้องใส่ให้สุด
มันรับเป็นดิจิตอล ดิจิตอลโอ้แสบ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 
หลอกนะครับ
เล่นเกมต้องเล่นให้สนุกถ้าไม่สนุกกูไม่รู้จะเล่นทำไมละเพื่อนไปเลยไปเลยเอาเลยเพื่อนนั่นแหละสวยงามที่สุดเลยไว้แก
แหลน แหลน แหลนแตก ซาซาเกโยคำฟอร์ม
ไปเอาของอาจารย์
ดิจิตอล
พุ่ม
ดิจิตอลคำฟอร์มพุ่ม
นี่นี่ไงนี่ไงคำฟอร์มพุ่มมาอยู่เนาะไปแล้วโอ๊ยโอ๊ยแหละ
ดิจิตอล ดิจิตอลคำฟอร์มพุ่ม ดิจิตอลดิจิตอลคำฟอร์มพุ่มดิจิตอลแหละ
นี่พวกนายวัดผลแพ้ชนะไม่ได้วัดกันที่จำนวนป้อมนะถ้าป้อมใหญ่ยังไม่แตกมันวัดกันที่ใจแล้วก็ฝีมือล้วนๆเลยจะได้จ้ะรับไปก่อนเลยเอามา
อันนี้แค่ไปละ
ว้าว
ไอ้ของเว้ยของเว้ย
สนุกเว้ยแป๊บหนึ่งนะเพื่อนขอเคลียร์คลิปก่อน
เฮ้ยของ
ขอเคลียร์คลิปก่อนเดี๋ยวคลิปตีบ้านแตกไม่ดีไม่ดีไม่เอาไปแล้วเพื่อนไปแล้วเพื่อนใจเย็นสิใจเย็นสิ
เฮ้ย เฮ้ยคลิปกลางก็เข้า คลิปกลาง คลิปกลาง
เข้าใจแล้วนะโอ้โหฝ่ายศัตรูก็เข้าคลิปกลางก็เข้ามันเข้าอะไรกันเยอะแยะไปหมดวันเด้อ
ไอ้แปลน แปลนแปลนไปละแปลน
เอ้ยตอนนี้เหลือ4-3ไหวเพื่อนไหวไหวชิวเชื่อใจเราไปละจ้
เอาปะล่ะ มาสิฟอร์เรนเอาปะล่ะ
ดิจิตอล
า
ไอ้ไง
เรามา บางครั้งรอเรียกก็ขอความช่วยเหลือเพื่อนบ้างก็ได้นะ
ไม่จำเป็นค่ะแค่ฟอร์เรนน่ะรอเรียวคนเดียวก็พอค่ะ
และอีรอบนี้ดาร์กสเลก็หวานหมูสิจ้าเอาสายจ้าจ้าจ้าโอ้ยรอบนี้ไม่ได้กินพี่หรอกนะเรียบร้อยเอ้ยได้กอดแล้วเว้ยเอาจะหนีไปไหนล่ะเพื่อนจะหนีไปไหนล่ะฮะอุ้ยเกือบตาย
ซาซากิโย ซาซา กิโยอย่า มีเกิด จ้า จ้า
มาหมู่เฮาไปรีเลือดแล้วออกกลางเลยเพื่อน
Everyone ใจเย็นนะลาวิวกำลังเดินทางไปแล้วจ้าขอส่งลูกกระสุนไปก่อนนะอุ้ยโดนช้างซะด้วยทุก
แหลน แหลน
หล่อเลี้ยวไปเลยค่ะ
คน ใจเย็นลาวิววิ่งช้าใจเย็นๆใจเย็นๆมาหมูเฮาเราชนะได้เราชนะได้ไหวชิวโอ้ยเมื่อกี้โดนอะไรวะ
ลำค่ะ ลำค่ะอุ้ย
ดูนี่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 
ไหวชิวเพื่อน เอาเลยเอาสุดไหมล่ะนั่นแหละแกล้งดูสวยดึงสวยเพื่อน
ดึงวิญญาณ ดูดวิญญาณ
เหินเลยกู
<laughs> สวยเพื่อน
บ้าไอ้นี่
เราชนะได้ถึง3ทาง 3ทางแล้วไงมันชนะกันได้โว้ยมาดินี่ไง
เฮ้ย ดิจิตอล ดิจิตอล ดิจิตอลล่ะ
กันบ้าน
สุดเพื่อน
กันบ้าน
จบบ้านจบ
กันบ้านก่อนค่ะกันบ้านก่อน
บ้านจบบ้านจบบ้านจบ
กันบ้าน
<laughs> สุดท้ายแล้วก็ชนะได้แบบสวยงาม
สุดยอดครับเพื่อนๆทุกคนเก่งมากแต่ report ลาวิวด้วยนะมันพูดมาก
เอาน่าความสามัคคีอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเสมอแหละ
กว่าจะสามัคคีกันก็ยุมหัวกันไปหลายรอบ
เรามาดูสรุปผลกันดีกว่าว่าใครจะได้ MVP นะ
ลาวิวได้ที่2ลอเลี้ยวเหรอ น่าจะเป็นลอเลี้ยวที่ได้ MVP นะเพราะนางรำเก่งมากแล้วรำไม่สนเพื่อนเลย <laughs> เก่งเก่งเก่งทุกคนเก่งมากเลยจ้า ชนะได้แบบสวยงามอลังการงานแท้เหลือเกิน
รำลูกเดียวไม่สนลูกใครทั้งนั้นครับ
และคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับผมและก่อนที่จะมาสามัคคีกันได้เนี่ยก็คือ <laughs> ในทีมเนี่ยยกเว้นผมกับลอเลี้ยวนะก็คือ3คนที่เหลือนี่ด่ากราดกันเยอะมากแล้วมันน่าจะตัดลงไม่ได้ก็ถ้าคนไหนที่แบบแตก3ทางแล้วก็อย่าเพิ่งถอดใจนะครับมันอาจจะพลิกได้เสมอนะใจเย็นๆแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับผมหรือมีกิจกรรมอะไรเนี่ยก็พักผ่อนดูคลิปผมแก้เครียดนะครับผมรักทุกคนห่วงทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมตอนนี้ผมขออนุญาตไปพักผ่อนแล้วนะครับบ๊ายบายรักนะครับจุ๊บ